นอกรอบก็มันซะแล้วนะครับ ก็ยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับมาดูตะกร้อเหลี่ยมป๊อกเดียวนะครับฝั่งที่หันหลังเป็นทัดประเวศนะครับ เจอกับฝั่งโน้นนะครับเทนดินแดงนะครับ โตป๊อกเดียวนะครับตอนนี้สกอร์ก็ ห่างเลยนะครับ ขออภัยนะครับไลฟ์สดช้านะครับ ฝั่งทางเทนดินแดงนี่ได้1แต้มนะครับส่วนทัดประเวศได้6แต้มนะครับเป็นตะกร้อโต้จังหวะเดียวนะครับ หรือว่าโต้ป๊อกเดียวนะครับ ทัดประเวศนี่ก็ถนัดในเหลี่ยมนี้นะครับเทนดินแดงนี่ก็มา เยือนวันนี้ก็มีโปรแกรมเตะด้วยนะครับอุ่นเครื่องนอกรอบนะครับเจอกับทัดประเวศนะครับมาดูนะครับทางด้านของทัดนี่ถนัดเหลี่ยมนี้นะครับส่วนเทนนี่ก็เป็นตะกร้อตัวยกอาชีพมีพื้นฐานเบสิกนะครับ แต่ว่าเรื่องเหลี่ยมป๊อกเดียวนี่ทัดจะเชี่ยวชาญกว่านะครับมีความเป็นมืออาชีพเพราะว่าเคยเล่นนะครับได้อีก1แต้มนะครับสำหรับทัดประเวศนะครับขึ้นนำเป็น7-1เลยนะครับ คนนี้ชิงอยู่ที่ 2,000 บาทนะครับ เป็นตะกร้อนอกรายการนะครับเป็นราคาซ้อมๆนะครับ ตอนนี้คู่ในรายการนี้ยังไม่เตะนะครับเป็นคู่นอกรอบไปก่อนนะครับความพร้อมของคู่ในรายการวันนี้เริ่มต้นช้าหน่อยขออภัยด้วยนะครับ แต้มนะครับ7-1นะครับเกมเสิร์ฟของทัดประเวศ นะฮะไหลทางซ้ายนะครับเทน โตมาทัดโอ้โหยิงยาวยังทันนะครับทางด้านของเทนดินแดง โยงหลังมานะครับทัด ตอนนี้ทัดเป็นตัวโยกนะครับโยก กว่าฝั่งโน้นโต้โทนไว้นะครับทัดตัดหน้าขวาลูกนี้ออกนะครับ โยกไปโยกมานี่ทำเสียไปเองนะครับสำหรับทัดประเวศนะครับ ทีมงานของดินแดนวันนี้ก็มาหลายท่านนะครับเพราะว่า มีรายการเตะนะครับน้องเทนมีรายการเตะด้วยนะครับคู่กับน้อง ดำนะครับ ดำดินแดงนะครับ เตะกับพัฒนาการ69นะครับ ก็จะเริ่มแข่ง น่าจะประมาณ 3 ทุ่มนะครับ เริ่มต้นช้าหน่อยนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ แต้มนะครับทางด้านของเทนดินแดงได้เสิร์ฟนะครับ1-7ตามหลังเยอะนะครับ เกมเสิร์ฟของเทนนะครับ ตัดซ้ายมาทัดลูกหนีไม่ทันนะครับก้มสวนหัวไปออกข้างนะครับ ไล่มาเป็น2-7สำหรับเทนดินแดงนะครับ แต้มนะครับ2-7นะครับ เทนนะครับตัดซ้ายมาอีกทีนึง ลูกดีโอ้โห มาเบานะครับได้โอกาสเสียบจ่อๆไม่เหลือนะครับ ทัดประเวศนะครับ เปลี่ยนเกมเสิร์ฟนะครับนำห่างนะครับ7-2นะครับทัดยอดไปเทนโตมัดหัวเน็ตปาดไปโอ้โหมาอีกทีนึงเสียบโดนเสียบคืน โอ้โห ไม่ทันนะครับทัดประเวศนะครับโดนแถบขาวกระเด้งมานะครับ ยังเปลี่ยนเกมเสิร์ฟอยู่นะครับ
เดี๋ยวเสียจนตกห่านนี่เฮ้ย เสียแห้งหลาย
แต้มนะครับ2-7นะครับเกมเสิร์ฟของเทนนะครับตัดซ้ายโต้โยงหลังนะครับเทนโยงคืนมา ทัดจิ้มหลังไปอีกทีนึงสวนมานะครับ โอ้โหโยกไปหลังเรียบร้อยดีนะครับ นี่นะครับความเป็นมืออาชีพนี่ทางทัดนี่ถนัดเล่นในเหลี่ยมนี้นะครับ ส่วนใหญ่ในทางด้านของทัดนี่จะเป็นคนโยกมากกว่าฝั่งโน้นนะครับเทนนี่ ตั้งรับอย่างเดียวเลยนะครับ
พร้อมครับ7-2
แต้มนะครับ7-2นะครับทัดตัดขวา จิ้มไป จ่อหัวนิดโยดเป็นแต้มนะครับ ขึ้นนำเป็น8-2นะครับ นกคือว่าเป็นไข่ นกคือว่าเป็นไข่ยังมาบอกมาหัน นกว่าเป็นไข่ยังมาบอกมาหัน จังใดสรุป
8-2
แต้มนะครับ8-2นะครับ เอาละครับทัด โยงหลังไปเทนโยกแล้วนะครับ เป็นทางด้านของเทนโยกบ้างนะครับ สู้ทัดยาครับนะครับครับผมสวัสดีพี่ออสดับเพลิงด้วยนะครับ นั่นแล้ว
2-8
บ่แม่นก็ไอ ทัดบาสลงไอยกแทน บาสยกแทนไอ ดุมดำ
เอาโลเอาอันนี้ดิเอามันเจ็บขา
เอาโอแทนบ่ล่ะ
พร้อมครับ
เอาโอแทนนั่นพอได้
2-8
โอแทนเจ้าไอแทนยกให้เจ้า
ได้แต้ม
เอาละครับมาอีกหนึ่งแต้มนะครับสำหรับทางด้านของเทนนิแดงนะครับมาเรื่อยๆนะครับสำหรับสกอร์ฝั่งโน้นนะครับช่วงต้นเกมนี่ทัดออกสตาร์ทดีกว่านะครับ
คือกับบ้าเขาหาทุ่มก่อนก็เจอเลย
พร้อมครับ4-8
แต้มนะครับ4-8นะครับ เทนนะครับ จี้สายอย่างเดียวมาขวานะครับทัดตัดยอดไปเทนยอดขึ้น โดนมานะฮะทัดใบหน้าขวาสุดเอื้อมนะครับตะกร้อออกนะครับเปลี่ยนเกมเสิร์ฟนะครับ เหลี่ยมนี้ก็น่าจะสู้ทางด้านของทัดประเวศนี่ลำบากนะครับเทนดินแดงนี่ถึงจะมีเบสิกพื้นฐานก็จริงนะครับแต่เป็นสไตล์ตะกร้อ รับแล้วก็ยกลูกนะครับไม่ใช่ตะกร้อสวน จังหวะเดียวนะครับ
พร้อมครับ4-8
แต้มนะครับ4-8นะครับเกมเสิร์ฟของเทนดินแดงนะครับ ใส่ซ้ายนะครับทัดแก้ไปเทนโยงหลังมาทัดโยงคืนนะครับ ลูกนี้หยอดมาไม่ข้ามนะครับ เปลี่ยนเกมเสิร์ฟนะครับ
เดี๋ยวมันไปเองของมัน
เขาบ่เป็นหัวดอก
เดี๋ยวมันหากินเอง
นำห่างหนึ่งช่องตัวนะครับ
พร้อมครับ8-4
แต้มนะครับ8-4นะครับ ทัดนะครับตัดขวาโอ้โหยอดดีนะครับโดนสวนมาเรียบร้อยนะครับโดนโยกนะครับทางด้านของทัดประเวศนะครับ เริ่มจะออกลูกโยกแล้วนะครับสำหรับเทนดินแดงนะครับ
เสือบอกว่าไปเสียบไม่น่าค่ายอย่างเดียว
ดูเกมเสิร์ฟของเทนด้วยนะครับว่าจะ ป่วนเกมรับของทัดได้ไหมในจังหวะแรกนะครับ
กีฬาพร้อม4-8
แต้มนะครับ4-8นะครับ เทนนะครับมาตรงตัวทัดสวนไป ลูกนี้จิ้มไปนะครับเทนโยกแล้วนะครับทัดยอดเทนยังได้นะครับทัดสวนไปเทนสวนคืนมา หน้าซ้ายเทนโต้โยกหลัง ทัดเรียบร้อยนะครับเป็นแต้มนะครับฝั่งทางเทนขยับมานะครับ เป็น5-8 3แต้มทันแล้วนะครับไม่แน่นะครับตะกร้อคู่นี้นะครับ เพราะว่าความรวดเร็วความคล่องตัวนี่ทางด้านของเทนนี่ไม่เป็นรองนะครับ เบสิกพื้นฐานนะครับทางด้านของเทนนี่ก็ดีนะครับ
5-8
แต้มนะครับ5-8นะครับ เสิร์ฟไล่สายดีนะครับโอ้โหนี่นะครับเกมเสิร์ฟนะครับมีผลนะครับ เสิร์ฟมาหน้าซ้ายนะครับทัดนี่ ไม่ถนัดซ้ายนะครับก้มเสียบหัวไปนี่ไม่แม่นนะครับ ไล่มาเป็น6-8แล้วนะครับ
นักกีฬาพร้อม
แต้มนะครับ6-8นะครับ มาหน้าซ้ายนะครับ ตัดหยดหน้าเน็ตปาดไปโอ้โหปาดสวนหน้าเน็ตเลยนะครับสำหรับทัดประเวศนะครับ ไฟไหม้ฮะนะฮะ ชาตรีถึงยังครับ ชาตรียังนะครับยังนะครับยังไม่เห็นนะครับยังไม่ถึงนะครับ
8-6
แต้มนะครับ8-6นะครับเกมเสิร์ฟของทัดนะครับไล่สายเทนไปเหมือนกันนะครับโดนเจาะคืนนะครับหน้าซ้ายนะครับ ได้อีกหนึ่งแต้มนะครับ นำเป็น9-6สำหรับทัดประเวศนะครับ
บ่ต้องเปลี่ยนจักลูก
คู่ต่อไปเป็นตะกร้อหลังเท้าล้วนๆนะครับสมุยนครหินเจอกับทางด้านของเทนดินแดงนะครับ9-6นะครับ หยอดไปทัดโอ้โหลูกตามแล้วนะครับทัดประเวศนะครับ จะกระทืบหน้าเน็ตเลยนะครับ เป็นคู่ที่น่าสนใจอีกคู่หนึ่งนะครับหลังเท้าล้วนๆนะครับสมุยนครหินเจอกับเทนดินแดงนะครับไหลสดให้ชมแน่นอนนะครับแต้มนะครับ6-9นะครับเกมเสิร์ฟของเทน ไล่ขวานะครับ ปาดมาซ้ายไม่ข้ามนะครับ เปลี่ยนเกมเสิร์ฟนะครับ
เขาได้ใส่หัวอย่าให้เขาได้ใส่หัว
พร้อมครับ9-6
แต้มนะครับ9-6นะครับ ทัด จูงหลังไปเทนตัดมาหน้าซ้ายโยกขวาลูกนี้พลิกเนตนะครับเกือบไม่ข้ามนะครับ
ให้เขาลูกนี้ให้เขา
เปลี่ยนเกมเสิร์ฟนะครับ
เกือบว่าขามเลยนะ ปิดหน้าซ้ายไปนะ จะได้หมูหัวท่าน
พร้อมครับ6
ยามผ้าพร้อม
สักครู่ครับผม
แต้มนะครับ
6-9
6-9นะครับเกมเสิร์ฟของเทนดินแดงนะครับไล่ซ้ายมาทัดไปจิ้มขวาเรียบร้อยกลับมาไม่ทันเป็นแต้มนะครับ เสิร์ฟไล่ซ้ายดีทีเดียวนะครับ
มันมา
กลับมาไม่ทันนะครับทัดประเวศนะครับ ไล่บีมาเป็น7-9 2แต้มทันนะครับ
พร้อมครับ 7-9
แต้มนะครับ7-9นะครับ สายมาอีกทีหนึ่งทัดโยงหลังไปเทนโต้หลังมาโอกนะครับ
เปลี่ยนตัว
เปลี่ยนเกมเสิร์ฟนะครับ ท้ายเกมแล้วนะครับ
เอาจับเรียนกันลูกเลี้ยงไม่เป็นเลย
พร้อมครับ9-7
แต้มนะครับ9-7นะครับไล่สายไปเหมือนกันนะครับโดนโยงหลังมาทัดโต้โยงหลังไป ลูกนี้หยอดหน้าเน็ต เทนมาหน้าซ้าย ได้นะครับลูกนี้ได้แล้วจอโอ้โหเทนยังเอื้อมถึงนะฮะ โยงหลังไปนะครับเทนโตมาทัดหยอดลูกนี้เรียบร้อยนะครับเป็นแต้มนะครับ ขึ้นนำเป็น10-7นะครับ ถือว่าวางลูก ดีนะครับหยอดลงหน้านิดเลยนะครับ
น้ำ
ไม่ใช่ว่าจะเล่นง่ายๆนะครับเหลี่ยมนี้ต้องแม่นจริงแล้วก็ มีความคล่องตัวด้วยนะครับจังหวะการสปีดวิ่งเล่นลูกแล้วก็ต้องแม่นยำนะครับ
เมื่อเสือแบ่งเลยนะเมื่อกี้นะเมื่อเสือนะ
ตอนนี้ทัดประเวศนี่นำอยู่ 10-7 นะครับ
ก็เอาของให้ทงแบ่งให้หลังก็ได้200นั่นน่ะ
ช่วยแบ่งให้หลังนะ แบ่งนี้ไม่ได้ไปแบ่งทางโน้นดิ
แต้มนะครับ 10-7 นะครับ ทัดนะครับจี้สายไป ลูกนี้โดนกระแทกมาไม่ทันนะครับทางนั้นทัดประเวศนะครับ
ไม่ขาเขามีเวลา พยายามจะให้มันถอดหัวเขา ออกไปนะเขาเต็มเลย เขาปิดหน้าซ้ายเขาไว้นะ
เปลี่ยนเป็นฝั่งทางดินแดงได้เสิร์ฟนะครับ
ตกไปหู
แต้มนะครับ 7-10 นะครับ โอ้ยลูกนี้บางลูกนะครับ ตะกร้อลงนะครับ หยอดดีนะครับสำหรับทัดประเวศนะครับ
กีฬาพร้อมครับ 10-7
10-7 นะครับ ไล่ซ้ายไปนะครับ ทัดไล่ขวาอีกทีหนึ่งโยกขวายังทันนะครับเทนขวาอีกทีหนึ่งเทนจิ้มคืนเรียบร้อยนะครับ ผัดกันลุกนะครับ
พร้อมครับ 7-10
แต้มนะครับ 7-10 นะครับ3แต้มทันนะครับสำหรับเทนดินแดงนะครับ ไล่สายดีนะครับเทนนะครับมาตรงตัวเอาถอยไม่ทันเรียบร้อยเหมือนกันนะครับ มาตรงตัวทัดนะครับเลือกที่จะ เจาะมาหน้าเดียวนะครับถ้ายกขวานี่น่าจะเป็นแต้มนะครับสำหรับเทนนะครับ
พร้อมครับ สักครู่ครับผม พร้อมครับ 10-7
แต้มนะครับ 10-7 นะครับทัดนะครับ ไปลูกนี้โดดนี่นะครับถ้ามาขวานี่น่าจะเป็นแต้มนะครับจังหวะเมื่อตะกี้นะครับ ยังเปลี่ยนเสิร์ฟโยนะครับ
พร้อมครับ7-10
แต้มนะครับ7-10นะครับ เสิร์ฟมาขวานะครับ เทนจิ้มขวาอีกทีนึงลูกนี้ออกนะครับ ยังเปลี่ยนเกมเสิร์ฟอยู่นะครับสกอร์ยังไม่ขยับนะครับ
เอาขึ้นเอาขึ้นเอาลูกนี้ขึ้นเอารถพ่อแม่
กีฬาพร้อมครับ
แต้มนะครับ10-7นะครับทัดนะครับไล่ซ้ายไปลูกนี้ตะกร้อลงขึ้นแท่นไปเรียบร้อยเม็ดเดียวเกมนะครับ11-7นะครับแมตช์พอยต์ครั้งแรกของทัดประเวศนะครับ
บอลลงเดียวเกม
11-7นะครับ ทัดนะครับไล่ซ้ายไปอีกทีหนึ่ง กระแทกขวายาวๆนะครับโยงหลัง ขวาอีกครั้งหนึ่งกลับตัวไม่ทันเกมนะครับ เป็นฝั่งทางด้านของทัดประเวศเอาชนะเทนดินแดงไปได้นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับ FC ทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ขอตัดไลฟ์สดคู่นี้ไปก่อนนะครับคู่ต่อไปน่าจะเป็นสมุยนะครับสมุยเดี่ยวหลังเท้ากับเทนนะครับสมุยกับบ่าวหรือเปล่านะครับเดี่ยวหลังเท้าเดี๋ยว ถ้าแข่งขันเดี๋ยวไลฟ์สดให้ชมอีกทีนึงนะครับสวัสดีครับ